<laughs> ไม่มีท่านะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเนทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพิจัย IT ครับ พอดีกำลังตัดต่อวิดีโออยู่นะครับ แล้วคราวนี้มันมีซีนหนึ่งที่ต้องทำ effect นะครับ ก็เลยถือโอกาสทำ tutorial ขึ้นมาเผื่อมีคนที่แบบอยากจะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ซึ่งวิธีการไม่ยากเลยนะครับ คือ เราจะใช้เครื่องเอ่อ MacBook นะครับในการทำวิดีโอเนาะซึ่งเอ่อโปรแกรมที่เราใช้ในการตัดต่อวิดีโอเนี่ย ก็แน่นอนเป็นโปรแกรมที่ได้มาฟรีกับตัวเครื่องนะครับ นั่นก็คือ iMovie นั่นเองนะครับ เราจะไม่ซื้อเพิ่มนะครับ <laughs> แล้วคราวนี้ iMovie เนาะจะมาทำแบบเอ่อ effect effect ดุกดิกมันจะทำไม่ได้เลยนะครับ คือในในตัว iMovie เองนะครับ มันจะทำไม่ได้เลย ถ้าถ้าเป็น text มันก็จะมี template มาให้ มันก็สวยดี แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ไม่ตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการให้มันอยู่นะครับ ดังนั้นจึงต้องใช้แอปพลิเคชันที่อยู่ในตัว Mac เองนะครับ เป็นก็เป็นแอปพลิเคชันฟรีเหมือนกันนะครับ เข้ามาช่วยนั่นก็คือ Keynote นั่นเอง แต่ว่ามันมันจะต้องมีแบบการ Export ออกออกไปนิดนึงอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งจะสอนเอาไว้ในนี้หมดเลยนะครับ โอเค จะพยายามไม่ให้เกินเอ่อสิบนาทีนะครับ นี่ปาไปสองนาทีแล้ว โอเค เริ่มเลยนะครับ เราจะทำแนะนำตัวนะครับ ขั้นแรกเราก็เปิด iMovie ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็ลอง preview ดูนะ อ่า นะครับ เราจะใช้ effect เนี่ย ให้มันมีตัวอักษรดุกดิกนะครับ เพื่อแนะนำตัวละครที่อยู่ในคลิปของเรานะครับ แล้วคราวนี้เอ่อสิ่งที่เราต้องทำคือเต็มจอแล้วหยุดนะครับ เสร็จแล้วก็ capture นะครับ หน้าจอด้วยการกด Command Shift แล้วก็เลขสามอ่า เราจะได้ยินเสียงแชะทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ escape ออกไปนะครับ เปิดเอ่อ Keynote ขึ้นมา อันนี้จริงๆแอบทำไปแล้วนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรทำใหม่ไปเลยนะครับ ก็ new นะเลือกอันไหนก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเราจะ reset ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ย่อลงอ่าแล้วก็ไปที่ document นะครับ เลือกตรงนี้เอ่อ slide size นะครับ ให้เป็น wide screen นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยทีวงทีวีสมาร์ทโฟนอะไรเป็น wide screen กันหมดแล้วนะครับ เลือก wide screen ปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนสีเลือก format เพื่อกำหนดสี background เป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าเราจะใช้หลักของการ green screen นั่นเองนะครับ ก็ลบพวกนี้ออกไปหมดเลยนะนะเสร็จแล้วทำไงครับ ก็เปิดอันนี้ขึ้นมา เปิด นี่นะครับ ที่เรา screenshot ไว้เมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหม ตอนตีหนึ่ง ตีหนึ่งสามนาทีนะครับ ก็ลากมาใส่เลย กึกแบบนี้นะครับ แล้วก็ย่อลง ย่อก็ pinch นะครับ pinch เอ่อ ก็คือจีบนะ มือจีบที่ที่ touchpad นะครับ
แล้วก็ปรับ โอเค
เอามาใส่เพื่ออะไร เพื่อให้เรารู้ว่า เอ่อ ตัวละครน่ะอยู่ตำแหน่งไหน คือ effect เราจะอยู่ตำแหน่งใกล้ๆตัวละครใช่ไหมเออ เสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะลบออก แล้วทีนี้เราก็ใส่ text นะครับ ก็เป็นชื่อเนาะ ชื่อ nest อยู่ตรงนี้นะครับ แล้ววันนี้เวลาจะหมุนให้นำเมาส์ไป over วัตถุ แล้วก็กด command นะ มันต้องหมุนหมุนนิดนึงเนาะ เพื่อเพื่อความแบบไม่เป็นทางการจนเกินไปอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับที่ตัวอักษรเพื่อ กำหนดขนาด นะครับ หรือว่าเลือกฟอนต์อะไรเงี้ย อืม ก็แล้วแต่นะครับ ที่แน่ๆแหละคือต้องเปลี่ยนสี เอาเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ยกเว้นสีเขียว เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปใช้ฟังก์ชันของการ green screen เนี่ย มันจะหาย
อ่ะโอเค แล้วทีนี้
สังเกตดูเนาะตัวอักษรมันจะไม่ค่อยเด่นใช่ไหมครับ เทคนิคก็คือเราต้องใส่ outline นะครับ หรือว่าเส้นขอบของตัวอักษรนะ
แต่ปัญหาก็คือ
Keynote มันไม่มีมันไม่มีฟังก์ชัน ใส่ stroke หรือว่าเส้นขอบให้กับตัวอักษรนะครับ Copy โดยการกด Command C เพื่อคัดลอก Command V เพื่อวาง แล้วคราวนี้เราก็เลือกไอ้ตัวที่ตัวใหม่นะครับ ไปที่ Format นะ แล้วก็กดฟันเฟือง แล้วก็ใส่ outline เลือกสีขาว แล้วก็เลื่อนกลับไป นี่แหละ ได้แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราขี้โกงเอาเนาะ เพราะว่าไอตัว Keynote มันไม่มีนะครับ เสร็จแล้ว เลือกวัตถุ สอง อัน ซึ่งก็คือคำว่า nest เนี่ยนะครับ เลือก สอง อัน แล้วก็ group นะ group เพื่อไม่ให้มันแยกจากกันไปนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ effect นะครับ มันจะได้แบบ ขึ้นมาพร้อมกันอะไรเงี้ย เข้ามาพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ animation animate เนาะ animate เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม step นะครับ มี built in action แล้วก็ build out นะครับ ซึ่งก็หมายความว่า built in นี่คือตอนตอนที่ effect ลอยเข้ามาหรือปรากฏขึ้น แล้วก็ action คือการเน้นนะฮะ แล้วก็ build out ก็คือการออกนะ ซึ่งเราจะเราสามารถที่จะ build in เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไม่ต้องมี action ไม่ต้องมี build out ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ผู้กำกับเลยนะครับ หรือว่าจะ build in เสร็จแล้วข้ามไป build out เลยก็ได้ อ่า นะครับ หรือว่า build in เสร็จแล้วมี action หน่อยนึง แล้วก็ค้างเอาไว้ แล้วก็แนะนำคนต่อไปเลยก็ได้ นะครับ แล้วแต่เนาะ แต่ว่ามันจะเป็นการแบบแย่งซีนนะ เรามองว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยจะใส่ทั้ง build in action แล้วก็ build out ทั้ง สาม คนเลยนะฮะ โอเค วิธีการก็คือไปที่ build in ก่อนนะครับ เลือกเลือกวัตถุก่อนตึก แล้วก็เลือก animate นะครับ add an effect แล้วก็ effect ก็จะโชว์ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เราก็ลองเลือกดู ลักษณะของ effect เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆอยู่นะครับ เราก็เลือกให้เหมาะสมกับกับกิจกรรมอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นกิจกรรมที่แบบสนุกสนานนะครับ เราก็อาจจะเลือกเป็นแบบ flip spin and scale อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่นะฮะ ก็ลองลอง preview ดู เราชอบ pop pop เสร็จปุ๊บ แล้วก็ action เราใส่ไหม แล้วก็ build out build out ก็จะมีประมาณนี้เหมือนกัน pop เข้า pop ออกก็ดู logic ดีนะ <laughs> เสร็จแล้วก็ preview preview ใหญ่ดูก็ได้นะครับ preview ทั้งหมด มันจะเร็วไปนะ ดังนั้นเราจึงต้องเพิ่ม action ครับ action เนี่ยจะมีให้เลือกแค่นี้ ดูนะ อ่า มันโชว์ไม่ได้เพราะว่าเรากรุ๊ปมันอยู่นะครับ มันงง มันงง นี่ ต้องเอาออกมาแบบนี้ ลองดูทั้งหมดสิ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเรา เราเอาไปใส่ เราเอาไปใส่ด้วยกันเลย กรุ๊ปแบบนี้ การกรุ๊ปมีไว้ทำไมนะครับ ก็มีไว้เพื่อไม่อำนวยความสะดวกให้เราไม่ต้องมาเลือกมาเลือก action ว่าให้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อคลิก หรือว่า เมื่อ หลังจากที่ effect อันที่แล้วสร้างเสร็จแล้ว สมมุตินะ ดูนะครับ ดูดูความแตกต่างของการกรุ๊ปกับไม่กรุ๊ปนะครับ พอเราลากออกมาปุ๊บ อันนี้มันกรุ๊ปกันอยู่นะครับ ดู action ที่สองนะครับ ค่าเริ่มต้นมันจะอยู่ที่ after build หนึ่ง อ่า ส่วนไอ้ที่ไอ้ตัวที่สามเนี่ย ค่าเริ่มต้นมันจะอยู่ที่ on click นั่นเอง ถ้าเราลากไปใส่มันก็จะ after build สอง แบบนี้นั่นเอง preview จึ๊ก ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับสำหรับคนแรกนะ คนต่อไปทำไง ต้องมาต้องมาทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยไหมเอ่อ เลือกฟอนต์พิมพ์ชื่อทำฟันเฟืองทำ outline ทั้งหมดไหมไม่ต้องนะครับ Copy ไปเลย Copy แล้วก็วาง แล้วก็เลื่อนมา แล้วก็หมุน กด Command แล้วก็หมุน แล้วก็ Double Click
แม่ตุ้ย
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย Apple มันทำงานยากเนี่ย เราก็เปลี่ยนสีนิดนึงก็ได้นะครับ ของแม่ตุ้ยเป็นสีชมพู ส่วนสีสโตรกเป็นสีขาวเหมือนเดิม เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าลากออกไปแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วมันจะไม่ตรงกันนะ เพราะว่าตอนเราลากกลับเนี่ยมันจะมี มันจะมีเส้นนำให้นะ เนี่ยเนี่ย ล็อกกึก แหม ทั้งแกน x แกน y เลยนะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิม grouping นะครับ grouping เราก็ เราก็ลาก คลิกแล้วลากทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วกด Command ค้างไว้ แล้วก็คลิกที่วัตถุที่เราไม่ต้องการ ซึ่งก็คือรูป background อันนี้ใช่ไหมครับ เราไม่ต้องการให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็กด Command ค้างเอาไว้ แล้วก็คลิกขวา เออ ไม่ใช่คลิกขวา เออ คลิกขวานั่นแหละ คลิกสองนิ้วอ่ะ ก็ทำใหม่ add animate นะครับ นี่ เราก็เลือกอันนี้เลย recent recent effect นะครับ เลือก pop นะ แล้วก็ action มันเป็น action เป็น jingle สั่นนะครับ แล้วก็ build out เป็น pop เหมือนกัน แล้วก็เลือก order นะฮะ order มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ถ้าเรายังไม่ได้ไปกรุ๊ปเขาเนี่ย group group animate นะครับ มันก็จะแยกแยกกันอยู่แบบนี้ ความหมายก็คือเวลาที่จะให้เอ่อ animate พวกนี้เล่นเนี่ย เราก็จะต้องคลิกหรือว่ากด space bar นะครับ หรือว่าถ้าเป็นเอ่อ รีโมท รีโมทแบบเลื่อนสไลด์ก็ต้องกดแบบหลายครั้งอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราต้องการให้มันแบบมา combo เลยนะครับ เราก็เลื่อนเข้าไปอย่างนี้ คลิกแล้วก็ลากเข้าไปอย่างนี้นะนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สามารถที่จะลากเข้าไปด้วยกันทั้งหมดอย่างนี้ได้ด้วย คนสุดท้ายนะครับ อ่า ลอง ลอง preview เต็มจอดูสิ เนี่ย อันนี้คือไม่ได้คลิกอะไรเลยนะครับ โอเค คนสุดท้ายนะครับ เหมือนเดิมที่แป้นพิมพ์กด Command กด C แล้วก็กด Command V
ลากไปนี่
นะครับ แล้วก็กด Command ค้างไว้ แล้วก็เอา เมาส์ไป over เนี่ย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 สังเกตนะครับ สังเกตนะ ตอนเรา Copy มาเนี่ย มันยังอยู่นะ ไอ้พวก effect เนี่ย มันจะหายไปตอนไหนอ่ะ ตอนที่เรา ungroup แน่เลย ฟึบนะ อืม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เนย น้องเนย ต้องมีคำว่าน้องด้วย
ก็เปลี่ยนสี เนยเป็นสีม่วง
หรือว่าเราจะเอามากกว่านี้ก็ได้นะครับ
นี่นี่
พวกโทนเขียวนี่ไม่ได้เลยนะครับ แดงดีกว่า นี่ นะนะครับ โอเค ลองพรีวิวดูสิอ่ะเราเราลืมเราลืมเราลืมไป grouping นะครับ นี่ ก็เลือกทีเดียวเลย กด Command เอาไว้นะครับ แล้วก็เลือกเลือก แล้วก็เลื่อนไปใส่ ตึง play นี่ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลบ background ออกไปเลย อย่างนี้นะครับนะอย่างที่บอกว่าเราจะใช้หลักของการใช้ green screen นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปที่ export นะครับ เลือก quick time อันเนี้ยเรายังไม่เข้าใจนะ ความหมายของมันคืออะไร <laughs> Go to next slide after five seconds เรามีสไลด์เดียว ก็คือสไลด์นี้จะโชว์ ห้า วิ แล้วก็ go to next build after two seconds build เนี่ยคือ effect นะครับ ก็ effect ละ สอง วินาที
ถูกไหม
ลองดู อ่า เราก็ next แล้วก็เลือกที่อยู่ให้มัน ตื้อตุ้มอ่า ตรงนี้นะครับ เราลองพรีวิวดูดิถ้าไม่พอดีเราก็ insert เข้าไปทีละคนเลยนะครับ เราไปที่กลับไปที่ iMovie นะ ก็ช่วงนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นช่วงของเรา เราสปลิตมันเลยนะครับ จะได้แบบชัดเจนนะ เนส แม่ตุ้ย น้องเนย แล้วก็ไปลากไปใส่แบบนี้เลย ก็สปลิตทิ้งไปนะครับ มันจะได้ประหยัด เอ่อ หน่วยความจำขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ สปลิตแล้วก็ลบออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ เอ่อ ลากไปทับแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ไปที่ข้างบนนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ มันเลือกอะไรอะเลือกอันนี้อันนี้ green blue screen นะครับ ก็ทำไปทุกๆ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เราจะเห็นว่าชื่อของเนยเนี่ยมันขึ้นมาไม่ทัน คือข้อจำกัดของ iMovie เนี่ยก็คือจะเอาเอ่อวัตถุมามาซ้อนกันแล้วซ้อนกันอีกเนี่ยไม่ได้ มันจะซ้อนได้แค่ชั้นเดียว ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง แบบนี้นะครับ แต่เสียงเนี่ยซ้อนได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นว่าชื่อของเนยมันขึ้นมาช้าใช่ไหมครับ วิธีการก็คือเราจะต้องทำให้ชื่อของแม่ตุ้ยเนี่ยมันจบเร็วขึ้นนะครับ ก็คือคลิกที่ แต่ว่าเราจะคัดออกก็ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าคัดออกเนี่ยมันจะคัดออกตรงนี้ใช่ไหมอ่า ซึ่งชื่อแม่ตุ้ยมันยังไม่ยังไม่ยังไม่ดุกดิกแล้วหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคก็คือเราเลือกนะครับ เลือกตรงชื่อแม่ตุ้ยเสร็จปุ๊บไปที่ speed นะครับ แล้วก็เลือก fast เราลองเต็มจอดูนะครับ อ่า โอเค นะครับ อ่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ โอ้โห ทำไมมันใช้เวลานานขนาดนี้นะ เกือบครึ่งชั่วโมงนะ ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นคลิปสอน มันก็เลยต้องนานนิดนึงนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่กับพี่ใจไอทีครับ
ทะดา อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ รับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจาก เนส แน่นอน แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย